รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมอยู่ที่ค่ายอิงคยุทธบริหาร จังหวัดปัตตานีครับ เวลาที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยครับ เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบ เจ้าหน้าที่ภาครัฐ เขาจะช่วยเหลือดูแลยังไง
สวัสดีครับ ผมตนตาธินกรภูวศักดิวงศ์ครับ มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องน่ารู้ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ พอพูดถึง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ หลายๆ คนก็มักจะมีภาพจำเกี่ยวกับสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น เมื่อมีสถานการณ์เกิดขึ้นแน่นอนครับว่าจะต้องมีผู้ต้องสงสัยในเหตุการณ์นั้นๆ แล้วผู้ต้องสงสัยเหล่านี้ครับเขาถูกนำไปควบคุมตัวหรือสอบสวนที่ไหน สถานที่เหล่านั้นปลอดภัยจริงหรือไม่ วันนี้ครับเราได้มีการมอบหมายภารกิจนี้ให้กับหนุ่มเต้ยไปหาคำตอบให้กับพวกเราครับ
สวัสดีครับ ผมเต้ยโกเว้นกรไปไม่เว้นครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ค่ายอิงคยุทธบริหาร จังหวัดปัตตานีครับ จากที่พี่โตนได้ทิ้งคำถามไว้ครับว่า เวลาที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยครับเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบอะครับ เจ้าหน้าที่ภาครัฐอะครับเขาจะช่วยเหลือดูแลยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบครับ แต่ก่อนที่ผมจะเข้าไปที่ศูนย์ซักถาม ผมได้มีโอกาสไปพูดคุยถึงที่มาที่ไปของศูนย์แห่งนี้ จากพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เดี๋ยวเราไปคุยกับท่านพร้อมๆ กันเลยดีกว่าครับ ผมขออนุญาตสอบถามเลยครับว่าศูนย์ซักถามเนี่ยครับคืออะไรแล้วก็มีหน้าที่ทำอะไรครับ
เป็นศูนย์ที่เราไว้ใช้สำหรับซักถามนะกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายทุกขั้นตอนเราได้คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน มีกล้องวงจรปิดมีที่พักต่างๆนะครับมันเป็นผลประโยชน์ในการดำเนินคดีต่อผู้ก่อเหตุรุนแรงได้มาก
โอ้ ครับ หลายๆคนนะครับสงสัยครับว่าเขาถูกควบคุมตัวที่ศูนย์ซักถามเนี่ยครับเขาจะมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร
ผู้ควบคุมที่ควบคุมมาเราถือเป็นผู้บริสุทธิ์การกินอยู่หลับนอนต่างๆการเยี่ยมญาติก็เหมือนปกติ
แล้วกระบวนการที่จะนำผู้ต้องสงสัยมาเนี่ยครับมีกระบวนการยังไงบ้างครับ
เข้าในพื้นที่จากการแจ้งของพี่น้องประชาชนหรือจากการขยายผลนะครับก็ไปควบคุมตามพรกหรือตามกฎอัยการศึกเราจะควบคุมได้เขา7 วันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าไม่เกี่ยวข้องนะครับ2 วันเราก็ปล่อยแล้ว
งั้นผมขออนุญาตเข้าไปดูในศูนย์ซักถามหน่อยได้ไหมครับ
โอ้เต็มใจเลยพี่น้องคนไทยหรือคนในพื้นที่ดูได้24 ชั่วโมง
โอ้โห
ในพื้นที่เราเนี่ยความจริงทำให้เกิดสันติสุข
ขอบคุณมากเลยครับ
โอเคอ่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อร้อยโทต่อตระกูลมาสำรองครับเป็นหัวหน้าศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่43ครับ
จะขออนุญาตพี่ครับช่วยพาผมเข้าไปดูข้างในหน่อยครับ
ได้ครับ
ก่อนอื่นครับตรงนี้เป็นจุดอะไรครับ
ตรงนี้เป็นจุดคัดกรองครับจุดรับตัวผู้ต้องสงสัยที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานหมายเลข2ตัวเนี่ยมาส่งนะครับแต่ช่วงนี้มันมีโควิดนะครับเราก็เลยต้องทำ
ครับ ครับ เป็นคัดกรองโควิดนั่นเอง
เป็นคัดกรองโควิดด้วย เดี๋ยวไปดูห้องพยาบาลห้องแรก
และห้องพยาบาลนี้ครับมีความจำเป็นต่อผู้ต้องสงสัยยังไงบ้างครับ
จำเป็นมากเลยครับเพราะว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยเราเข้ามาบางคนก็จะมีอาการเครียดก็ใช้ห้องพยาบาลเนี่ยเป็นที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับซึ่งก็จะมีน้องทหารพรานหญิงซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลนะประจำอยู่ตลอดนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ
น้องเต้ยครับนี่เป็นห้องที่2นะเป็นห้อง CCTV เป็นห้องควบคุมภายในศูนย์ทั้งหมดนะครับกล้องวงจรปิดทั้งหมด26ตัว
26
รอบหน่วยซักถามรอบศูนย์ซักถามนะครับ
ทำไมถึงต้องมีถึง26ตัวครับ
เพื่อป้องกันการถูกร้องเรียนครับเพราะว่าเราเนี่ยถูกร้องเรียนมากเรื่องการซ้อมทรมานนอกจากป้องกันการร้องเรียนแล้วนะครับก็เพื่อรักษาความปลอดภัยครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นโซนที่เป็นห้องควบคุมตัวกับห้องซักถามนะครับ
ครับอย่างห้องข้างๆเลยครับคือห้องอะไรครับ
คือเป็นห้องพักของผู้ต้องสงสัยนะครับที่เขาควบคุมตัวมาในห้องนี้จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะก็เตียงนอนหมอนผ้าห่มสบู่ยาสีฟัน
โอ้มีห้องน้ำด้วย
ครับมีห้องน้ำอยู่ข้างในตัวครับ
นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้องซักถามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วที่นี่ครับมีกระบวนการในการทำงานยังไงบ้างครับ
การที่ถามก็จะพูดคุยโน้มน้าวพูดคุยให้เป็นเพื่อนกันให้ได้ถ้าเป็น IK เนี่ยเขาจะมีกระบวนการนะเช่นการซุมเปาะการสาบานตนเพื่อป้องกันปกปิดความลับของเขานะครับถ้าเขายอมรับเนี่ยกระบวนการถอนซุมเปาะนะครับโดยเอาผู้นำศาสนามาถอนได้ข้อสรุปแล้วเนี่ยเราก็จะเชิญพนักงานสอบสวนมาสอบที่ห้องประชุม
แบร์ครับแบร์มาอยู่ที่นี่เป็นไงบ้างครับ
มาอยู่ที่นี่ก็สบายดีครับ
ที่นี่ครับเขามีอะไรให้ทำบ้างครับ
เช้านี้ให้กินข้าวครับ ให้เรียกไปซักถามข้อมูล
อ่า
แล้วก็มาอ่านอัลกุรอานแล้วก็ละหมาด ได้ไปกินกาแฟได้ออกสู่บรรยากาศข้างนอกได้
แสดงว่าที่นี่ก็ทำให้แบร์มีผลทางจิตใจที่ดีขึ้น
ดีดีครับ
ตอนนี้พี่ต่อมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับ
10 กว่าปีครับ
แล้วในมุมมองของพี่ครับพี่คิดยังไงเกี่ยวกับเหตุการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
เป็นแค่กลุ่มคนกลุ่มเล็กๆนะครับที่มีแนวคิดแตกต่างกับคนอื่นการที่นำเขามาเข้าศูนย์ซักถามเนี่ยครับก็เป็นการที่จะช่วยปรับความเข้าใจ
สำหรับผมเองการที่ได้เข้ามาในนี้ครั้งแรกบอกเลยครับว่าค่อนข้างตื่นเต้นในตอนแรกครับเพราะนึกภาพไม่ออกจริงเลยครับว่าวิธีการจัดการดูแลผู้ต้องสงสัยเป็นอย่างไรแต่พอได้มีโอกาสเห็นกับตาหรือแม้กระทั่งได้พูดคุยเรื่องราวกับพี่เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ซักถามต้องบอกเลยครับว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยครับเพราะที่นี่เองถือว่าดูแลจัดการได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
แน่นอนครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลาย ๆ คนก็คงจะอดสงสัยไม่ได้นะครับว่าภาครัฐมีวิธีการบริหารจัดการรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร ซึ่งวันนี้แน่นอนครับว่าหลาย ๆ คนก็คงจะเห็นภาพ และได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้ว่าสังคมของเราจะเป็นสังคมแห่งความแตกต่าง ทั้งในเรื่องของเชื้อชาติและศาสนานะครับแต่ความสามัคคีและความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้บ้านเมืองนี้น่าอยู่ และสันติสุขที่ยั่งยืนเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้คือมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ผมต้นตาธินกรภูวศักดิวงศ์ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ